ไม่จะให้รุ่น
ครับสวัสดีครับ นี่ซุ้มลุงโลดดูอาณาจักรลุงโลดครับ ดูอาณาจักรลุงโลดครับ ที่นี่ที่เลี้ยงไก่ครับ นี่ครับ
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้
อันนี้แม่พันธุ์ครับ ผสมไว้ไม่กี่ล็อกนะครับ ดูครับ อาณาจักรลุงโลดนะครับ
อาณาจักรลุงโลด
ครับดูครับ ดูอาณาจักรลุงโลดครับ เยอะไม่เยอะดูครับ นี่ครับ
นครหลวงครับ บวกบาวุธใช่ไหม
นครหลวง
บวกบาวุธ
ใช่บวกปวุฒิครับสายเจ้าปาเกียวนะครับ
สายปาก
นี่ครับนำเข้าโดยเสียฟุกราชบุรีครับ
เสโรจสนับสนุน
ครับ
เสโรจสนับสนุน
นี่ครับสวยไหมครับ
โหโตไวเหมือนกันว่ะเห็นผิดตานะ ตัวผู้หลายตัวเหมือนกันนี่หว่านะ ตัวผู้สามตัวเลยมั้งแจ้นี่
นี่ครับ พ่อเจ้าเขียว พ่อเขาคือเจ้าเขียวปากหักนะครับ
เขียวปากหัก
ครับเขียวปากหักนะตัวที่เขียวๆที่ถ่ายให้ดูบ่อยๆครับ นี่ครับพ่อเจ้าเขียวปากหักนะลูกเจ้าเขียวปากหักครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับมาดูการเลี้ยงไก่กันนะครับ เราก็จะเดินให้ข้าวไก่ครับ นี่ ไก่นมก็จะมีแค่นี้ครับ ไก่นมครับ มีไม่เยอะครับเป็นแต่ตัวเมียครับ ผู้ไม่เกี่ตัว อันนี้ก็เป็นสายเจ้าเซนโทครับ เซนโทครับแม่เซนโท นี่พวกนี้ก็พวก อาจารย์ครับ อาจารย์ไก่ครับนี่ครับให้ข้าวให้น้ำครับ ใครอยู่เขตลาดกระบังโทรติดต่อวินได้นะครับ เสียดุยครับ รับทุกที่ครับ24 ชั่วโมงครับ เบอร์โทรอะไรเบอร์โทรอะไรเผื่อมี FC ถามบริการเนี่ย เฟซอย่างเดียวครับ เอามันร้องอย่างนั้นละลูก
หอม ไก่ ไก่กูมวย
เอาขยับเข้านี้ดีไหมให้มันอยู่ร่มๆหน่อย
เออต้องเข้านี่
เออ
ไก่กูมวยไก่กูมวย
อันนี้อาจารย์มวยครับ
จำไม่ปั้ม
อาจารย์มวยปั้มนะครับ มา อยู่กับธรรมชาติทั้งวันนี้อยู่กับธรรมชาติครับ
ธรรมชาติบำบัด
บำบัดมันปรับสภาพได้ดีมากครับแป๊บเดียวโตครับลูกไก่
ลูกเพาะเราชิด
นะครับ ความสุข ทำไปครับความสุขของเราครับอยู่แบบ ไก่กากาอยู่กับไก่กากาไป อันนั้นของเสี่ยปุ้ยครับเสี่ยปุ้ยฝั่งนั้นเสี่ยปุ้ยนะครับแหม <laughs> ไก่สายพันธุ์เงินล้านครับเสี่ยปุ้ยสายพันธุ์เงินล้านเนี่ย ตีกันหัวดำหมดครับ
นี่เริ่มจะเป็นสาวแล้วเนี่ย
จะไข่แล้วอีกเดือนสองเดือนก็ไข่แล้ว
ทีนี้ก็ใกล้จะไข่แล้ว 2 เดือน
ไข่แล้ว
แล้วนี่เนี่ยมั้งโดนทับแล้วมั้งเนี่ย
โดนแล้วตูดบานแล้วนะ
ใช่ปะ
ตูดบานแล้ว
เหมือนจะไข่แล้วมั้งเนี่ย
น่าจะโดนแล้วล่ะ ไข่แล้วผมว่าน่าไข่แล้ว ตูดมันแดงๆแล้วอ่ะ เนี่ย
ตรงไปไข่แล้วเนี่ย
อาณาจักรลุงโลดนะครับ อยู่กับธรรมชาติครับ อาณาจักรลุงโลดครับ นี่ครับ อันนี้ผู้พัฒนาครับ สนใจไก่น้อยเสี่ยปุ้ยก็มีแบ่งนะครับ เสี่ยปุ้ยครับ เสี่ยปุ้ยทำฟาร์มอยู่นะครับ ดูครับนี่ก็ฟาร์มของเสี่ยปุ้ยนะครับ ดูไก่นมครับ แต่ตอนนี้ยังไม่พอแบ่งนะครับไก่กำลังทำอยู่นะครับเสี่ยปุ้ยกำลังทำล็อกผสมไว้อยู่เป็นคอกๆอยู่ครับ อยู่กับธรรมชาติครับ ดูครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับดูครับ นี่ครับ ธรรมชาติครับดูครับ โอ้
ไว้ให้อ้วน
ดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องบ่าวตุ๊กชาแนลครับ